Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly.
สวัสดี
Hey world.
ยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยมากๆนะคะ ที่กลับมา ทำคลิปงานแต่งงานสาวใหม่เนื่องจาก มีคลิปเสียงเพลงทำให้ติดลิขสิทธิ์นะคะแต่ยายจ๋าอยากเก็บทุกอย่างไว้เป็นความทรงจำความประทับใจไว้ให้ลูกๆหลานๆได้ชื่นชม ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ ดูคลิปบ้างแล้ว ก็ เก็บรวบรวมภาพในงานแต่งหรือว่าหลากหลายมุมมองนะคะเพื่อนๆทั้งรวมทั้งพ่อครัวแม่ครัวนะคะ รวมทั้งพ่อครัวแม่ครัวแล้วก็ ญาติพี่น้องที่มาร่วมช่วยงานมีแต่ญาติญาติ เพื่อนๆลูกๆหลานๆกันทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ และก็รวมถึงญาติผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ก็เป็นพี่ๆน้องๆ แม่ครัวพ่อครัว เราใช้แม่ครัวค่อนข้างเยอะนะคะ เกือบจะยี่สิบคนเลยค่ะม่วนชื่นโฮเซลมากๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา ติดตามให้กำลังใจเข้ามาช่วยงานเข้ามา กินดองงานแต่งเนาะค่ะบ้านยายจ๋าว่าอันนี้เป็นแหนมที่เราทำเองนะคะจากเนื้อหมู เราแบ่งสรรปันส่วนนะคะ ทำ ว่าเราทำอะไรบ้างส่วนแม่ครัวหลักนะคะนี่เป็นป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มก็มาช่วยลาบก้อยเนาะค่ะ แล้วก็หลายๆคนนะคะที่จะไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะค่ะ บ้านยายจ๋าก็จะเรียกก้อยก้อยซกเล็ก หลายๆหลายๆด้านหลายๆฝ่ายอาจจะภาพและเสียงก็ไม่ค่อยจะชัดเจนไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ยายจ๋าก็อย่างที่ ยายจ๋าบอกเพื่อนๆไปนะคะภาพและเสียงหลายๆอย่างอาจจะไม่สวยไม่งามไม่ชัดเจนเนาะค่ะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆบ้านนะคะที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจให้ยายจ๋าในวันนี้ค่ะ คลิปนี้ที่ยายจ๋ากลับมา แก้ไขใหม่เนื่องจากมันติดลิขสิทธิ์ ยายจ๋าก็เลยต้องเอาเพลงเสียงเพลงที่ตอนแรกคิดว่า จะเอาไว้แต่มันทำให้เราเกิดปัญหาก็เลย ไม่เอาไว้ก็ กลับมาทำใหม่ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะให้อภัยยายจ๋านะคะ อันนี้ก็เป็นการหมักหมูเนาะค่ะ หมักหมูไว้ย่างทำแจ่วขมเนาะค่ะทำแจ่วขมนะคะเพื่อนๆ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บๆ อาหารก็เป็นอาหารบ้านๆเนาะค่ะเพื่อนๆ อาหารก็จะเป็นอาหารบ้านๆนะคะ เมนูปิ้งย่างลาบก้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็จะเก็บรวบรวมภาพ ญาติๆพี่ๆน้องๆบางส่วน เพราะว่า มันมันดูยุ่งๆนะคะเพื่อนๆบางส่วน มาถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างถ่ายแล้ว มันก็ไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะคะเพื่อนๆเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็น่ารักทั้งคู่นะคะเพื่อนๆ ญาติพี่น้องก็มาเก็บภาพประทับใจไว้ เอาไว้บึ้งเนาะค่ะอันนี้ค่ะทั้งพ่อแม่ ญาติ ฝ่ายเขยฝ่ายสาวฝ่ายน้าฝ่ายอาฝ่ายหลายๆฝ่ายเนาะค่ะเพื่อนๆก็หลายๆฝ่ายอย่างยายจ๋าก็สลอน เหมือนกันค่ะฝ่ายอา ก็รวบรวมความประทับใจหลายๆฝ่ายหลายๆด้านในงานเนาะค่ะเพื่อนๆก็อาจจะอย่างที่ยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะภาพและเสียงอาจจะไม่ชัดเจน เพราะว่ายายจ๋ากลับมานั่นใหม่เนื่องจาก มันมีเสียงเสียงเพลงเนาะค่ะเสียงเพลงงานแต่งตอนแรกยายจ๋าว่าจะไม่ตัดเนื่องจากอยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้วเราจะได้ดูว่าโอ้วันนั้นมันเป็นอย่างนี้แบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วมันมันทำไม่ได้นะคะ ยายจ๋าก็เลยต้องกลับมาเก็บอยากเก็บ คลิปไว้ว่าง่ายๆนะคะเพื่อนๆ อยากเก็บคลิปไว้ดูเนาะค่ะ ยิ่งเราแก่เฒ่าไปลูกหลานก็โตขึ้นมีลูกมีหลานจะได้มีภาพประทับใจหลายๆมุมมอง เอาไว้ให้เราได้ดูนะคะเพื่อนๆก็เดินสุรีสุรีส่วนหน้าส่วนหลังส่วนหลังส่วนหน้าอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นความสนุกเฮฮาของ ญาติพี่น้องนะคะก็งานก็ผ่านไปด้วยดีนะคะราบรื่นผ่านไปด้วยดีก็มีความสุข กันทั่วหน้าเนาะค่ะชื่นมื่นเนาะค่ะเพื่อนๆยายจ๋าก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ยายจ๋านะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนที่ผ่านเข้ามาเนาะค่ะให้ยอดซับยอดวิวยายจ๋าก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพอดีคลิป ที่ยายจ๋าลงไปมีเสียงเพลงยายจ๋าจะลบออกนะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมากๆเพราะว่ายายจ๋าอยากจะเก็บ คลิปไว้ดูให้ลูกๆหลานๆได้ดูพอเขาโตขึ้นมาก็จะได้เห็นเด็กๆคนที่ยังเด็กๆอยู่หรือว่าเหลนๆหรือว่าคนที่เขามีครอบครัวไปแล้วเขาเจริญก้าวหน้าไปยังไงจะได้มีเรื่องเล่านะคะเพื่อนๆจะได้มีเรื่องเล่าให้น้องๆอย่างแบบพี่ๆพี่ชายก็ เขาจะได้ดูว่าเออมึงเจริญเติบโตไปขนาดนี้แล้วเนาะอะไรอย่างนี้อย่างเขาก็จะยกล้อกัน มันก็เป็นความประทับใจหลายๆมุมมองนะคะเพื่อนๆส่วนมากงานนี้ยายจ๋าก็ไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดยายจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนื่องจากภาพ แล้วก็การสั่นเนื่องจากโทรศัพท์ยายจ๋าเพิ่งมาดูโอ้ มันตกโทรศัพท์ยายจ๋าก็พังยังไม่มีเงินซื้อเนาะค่ะเพื่อนๆก็ต้องกราบขอโทษจริงๆก็ดันทุรังนะเพื่อนๆดันทุรังอยากเก็บคลิป อยากรวบรวม ภาพหลายๆมุมอันนี้ก็พ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาว ญาติน้าสาว ป้าน้าสาวนะคะเพื่อนๆก็ เก็บความประทับใจไว้เนาะค่ะเก็บความประทับใจพ่อแม่พ่อแม่เจ้าสาว น้าเจ้าสาวนะคะ ก็หลายๆมุมมองนะคะเพื่อนๆหลายๆหลายๆเพื่อจะได้คลิปนี้เอาไว้ จะว่าจำเป็นจะต้อง อ่ากลับมาแก้ไข เพราะว่าถ้าลบก็มันลบออกเลยนะคะเพื่อนๆภาพก็คงจะไม่ชัดเจน วันนี้ก็จะเป็นหลานสาวคนเล็กนะคะกับน้าสาวค่ะน้าสาว ก็จะสนุกเฮฮามันมีเสียงเพลงอย่างว่าถ้างานแต่งไม่มีเสียงเพลงมันก็บ่ม่วนเนาะค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเราทำคลิปแล้วทำ เล่อๆล่าๆมันก็บ่สวยแบบนี้เนาะค่ะอย่างของยายจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไม่มีคลิปไหนที่ ชัดเจนโดดเด่นสวยงามเนาะค่ะแต่ก็เอาตามภาษีภาษายายจ๋าเด้อค่ะเพื่อนๆต้องกราบขอโทษขออภัยมากๆเพราะว่า โทรศัพท์ยายจ๋าอย่างยายจ๋าพูดถึงนะคะโทรศัพท์ยายจ๋าใช้โทรศัพท์ iPhone ธรรมดานะคะเพื่อนๆใช้ธรรมดานะคะหลุดลงมากระแตกพังช็อตอยู่ ก็ ถ้าถึกหวยงวดหน้าเด้อเพื่อนๆถ้าถึกหวยงวดหน้า หวังว่าจะได้มีโทรศัพท์ใหม่ๆเอามีภาพงามๆมาฝากเพื่อนๆบ้างเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นน้าสาวเพิ่นอีกคนนะคะทางหลานสาว เขาก็มาขอถ่ายรูปกับ เด็กๆเพื่อจะได้เก็บความประทับใจเหมือนกันค่ะเพราะว่า จะได้มีภาพประทับใจเนาะค่ะจะได้มีภาพประทับใจเอาไว้ให้ ได้ดูว่าวันนี้เรามากับใครมีอย่างนี้แบบนี้อันนี้ป้า ป้าเดือหรือว่าป้าสมพิษนะคะ ป้าเดือป้าเดือ โนโนโนจัดการจัดการไอ้จ้ามามานี่ <laughs> มานี่กับ พี่อีกคนนะคะก็เป็นการสนุกเฮฮา ความสุขความสุข เราจะเก็บความสุขไว้แต่ วันนั้นอากาศมันหนาวเนาะค่ะช่วงปีใหม่นะคะหนึ่งมกราคมก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ค่อนข้างจะหนาวนะคะเพื่อนๆหนาว การทำอาหารหรือว่าเลี้ยงแขกต้อนรับแขกก็ดู อากาศเย็นอากาศหนาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คง ทั้งเหนื่อยจากพิธีการข้างในก็จะมาเหนื่อยกับ ญาติญาติเพื่อนๆนะคะส่วนเพื่อนๆเจ้าบ่าวมาจากมอเกษตรนะคะก็อ่า ไม่ค่อยได้เห็นคลิปเท่าไหร่นะคะเนื่องจากจะเป็นการไลฟ์สดมากกว่านะคะจะเป็นคลิปที่ไลฟ์สดมากกว่านะคะเพื่อนๆส่วนคลิปที่ยายจ๋าทำคลิปก็จะไม่ไม่ค่อยได้ทำส่วนมากจะเป็นคลิปไลฟ์สดเนาะค่ะเพื่อนๆเนื่องจาก เราเป็นเจ้าภาพแล้วมันก็ไม่ค่อยสะดวกส่วนที่เป็นภาพอยู่ตอนนี้เนื่องจากว่าเรา อ่าอยากทำไว้นะคะอยากทำไว้แล้วแชร์แบ่งปันให้ลูกๆหลานๆก็แซวๆหยอกๆล้อๆกว่าทั้งสองคนจะผ่านมาแล้วมาอยู่ด้วยกันมันก็มีอุปสรรคหลากหลายนะคะอุปสรรคการที่จะอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะค่ะก็มีทั้งอุปสรรคด้าน หลายๆอย่างเหมือนลิ้นกับฟันก็มีกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่เขาสองคนก็ผ่านอุปสรรคมา ได้ดีมากๆพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ผ่านอุปสรรคมาได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเขาเก่งค่ะเขาเก่งกันทั้งคู่นะคะ ก็ขอให้เขาแบบ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวนะคะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนามีคู่ครองแล้วค่ะ เรียกว่าคู่ครองเนาะค่ะ พี่พี่พี่ชายพี่ชายก็อยากจะเก็บความประทับใจเขาก็มาจาก มาไกลนะคะมาไกล แต่ละคนแต่ละฝ่ายแต่ละที่ก็มากันไกลนะคะบางคนก็มาจากสิงห์บุรีบางคนก็มาจากน่านบางคนก็มาจาก เหมือนยายจ๋าก็มาจากยโสธร <laughs> มันเป็นเหมือนวันรวมญาติด้วยนะคะ ความสุขภาพก็คงจะไม่ค่อยจะชัดเจนนะคะเพราะว่าอย่างกล้องโทรศัพท์ยายจ๋าเนาะค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆที่กลับมา แก้ไขเนาะค่ะที่กลับมาแก้ไขคลิปนี้ใหม่เนื่องจาก ทำให้ยอดซับยอดวิวเรามันไม่ค่อยดีเราก็อยากเคลียร์เนาะค่ะเพื่อนๆก็จะเก็บแต่คลิปนี้ไว้นะคะ ส่วนคลิปนั้นยายจ๋าก็ต้องขออนุญาตที่เพื่อนๆเข้ามาหลายๆท่านก็มาอวยพรมาอะไรหลายๆให้อวยพรแล้วก็มาในงานแต่งยายจ๋าก็ต้องกราบขอบพระคุณในคลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆบางบ้านยายจ๋าก็ยังไม่ได้ไปนะคะเนื่องจากตอนนี้ตอนแรกยายจ๋าว่าจะทำคลิปแบบไลฟ์สดแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่า หลังจากที่กลับมาแล้วมาตรงนี้จะไปงานแล้วมาจากนี้เราจะเริ่มงานมีอะไรมันก็มีหลายๆอย่างที่ ยุ่งๆเหยิงๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราทำ อย่างเดียวในปีเดียว ทำอย่างเดียวในสองปีที่ควบกันเลยนะคะเพื่อนๆ ทำต่อเนื่องคือมาเราก็ไม่ได้หยุดเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเสียงรถเนี่ยก็สุดยอด คือเรามาเราก็ไม่ได้หยุดเลยนะคะเราก็ทำต่อเนื่องเลย หลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆหลายๆอย่าง ก็จะมีภาพประทับใจเนาะค่ะเพื่อนๆหลายๆภาพหลายๆมุมมอง ในครอบครัวญาติพี่น้องบ้างแบบนี้เนาะค่ะ อ่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนที่จะไลฟ์คลิปก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็จะเก็บความประทับใจไว้ ให้ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆไว้ได้ดูไว้ได้ชื่นได้ชมว่า งานแต่งผ่านไปหลายๆอย่างก็ผ่านเข้ามาเนาะค่ะ ก็จะได้มีอะไร ประทับใจก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากมายที่มารับชมให้กำลังใจค่ะ